ครับก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ TC Channel นะครับวิดีโอนี้เราจะมาใช้จอยตัว JK02 นะครับพาไปลองเล่นเกม FC Mobile ดูนะครับในส่วนของสัปดาห์นี้นะครับเราเข้าไปในส่วนของตัวแอปพลิเคชันกันเลยนะผมแอปที่ใช้จะเป็นแอป MOOWII GAMING นะครับก็จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับผม เปิดแอปขึ้นมานะครับผมจากนั้นเปิดที่ตัวจอยนะครับกดปุ่มด้านล่างค้างไว้นะครับแล้วก็ปล่อยโอเคนะพอเราเปิดจอยเรียบร้อยนะครับหากเราเคยเชื่อมต่ออยู่แล้วนะตัวจอยกับมือถือจะ connect กันอัตโนมัตินะครับพอเราเปิดแอปขึ้นมานะครับตัวจอยก็จะ connect กับแอปเรียบร้อยนะครับทำการ add เกมเข้ามาโอเคนะเมื่อเรา add เกมเข้ามาแล้วนะครับให้เราเอามือถือเข้าไปไว้ในจอยก่อนนะครับเมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้านี้แล้วนะครับผมก่อนอื่นให้เราไป turn on การ run ทับหน้าจอก่อนนะครับก็ไปกดตรงนี้นะครับจากนั้นก็กดเปิดที่เป็นสีแดงครับแล้วก็เลื่อนหาตัวแอปพลิเคชันที่เราใช้งานนะก็จะเป็นในส่วนของ MOOWII GAMING นะครับกดเปิดเข้าไปแล้วก็เปิด run ทับหน้าจอนะจากนั้นก็ back กลับมาในส่วนของหน้าแอปพลิเคชันนะครับจากนั้นกดเข้าเกมนะกด enter ไปเลยพอเรากดเปิด run ทับหน้าจอนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของไอคอนตรงนี้นะตรงมุมบนซ้ายนะครับตรงนี้เราจะไปที่โหมดฝึกของเกมนะครับโอเคพอเราเข้ามาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการตั้งค่านะให้เราไปที่ส่วนของไอคอนนะครับไอคอนของแอปพลิเคชันนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ ตั้งค่าเหมือนกับeFootball เลยนะผมไปที่ Change เราจะได้ปุ่มจำนวนนี้มานะครับจากนั้นเราก็ลากวางตามที่เราต้องการได้เลยนะผมในส่วนนี้ก็ดึงอนาล็อกลงมาก่อนนะครับก็จะเป็นตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ L1 L2 นะครับ L1 ก็จะเป็นการเปลี่ยนตัวนะครับ L2 อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะแต่ว่าก็ลองดูครับ L2 ก็จะเอามาตั้งเป็นปุ่มยิงแล้วกันตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็กดเข้าไปที่ L2 นะครับแล้วก็ไปที่เมนูสไลด์นะครับจากนั้นเราก็เพิ่มเวลานะครับ switch time ขึ้นไปสักหน่อย สักประมาณ 30 ก็ได้ครับอันนี้อยู่ที่เราตั้งค่าเลยนะว่าเราจะถนัดแบบไหนนะครับระยะเวลาเท่าไหร่อยู่ที่เราตั้งค่าเลยนะครับผมปรับไปเรื่อยๆได้จากนั้นกด save เราจะได้ปุ่มมา 2 ปุ่มนะครับคือ L2 นะครับที่เป็นสีม่วง L2 ที่เป็นสีเหลืองแล้วเราก็เอาตัว L2 นะครับที่เป็นสีม่วงมาวางไว้ที่ปุ่มยิงนะครับจากนั้นดึงไปข้างหลังนะครับได้แล้วนะครับ1ปุ่มต่อไปเราก็จะใช้ในส่วนของปุ่ม B นะครับปุ่ม B ก็คือปุ่มนี้กดเข้าไปในปุ่ม B นะครับแล้วก็เลือกเมนูสไลด์เหมือนเดิมจากนั้นให้เราเพิ่มเวลานะครับผมเลือกเป็น 30 นะผมจะใช้ normal slide นะครับแล้วก็กด save ก็ทำเหมือนเดิมครับลากปุ่มทึบลงมาก่อนแล้วก็เอาสีเหลืองไปวางไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้อยู่ที่เราต้องการเลยนะต่อไปก็จะเป็น R2 นะ R2 ก็จะเป็นปุ่มล่างนี้นะครับก็จะกดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับกดเข้าไปที่ปุ่ม R2 นะครับเสร็จแล้วก็ไปที่เมนูสไลด์เหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มระยะเวลาขึ้นมานะครับผมก็จะใช้เป็น 30 เหมือนเดิมนะกด save นะครับก็จะได้มา R2 นะเสร็จแล้วก็ลากไปวางที่ปุ่มยิงนะครับลากไปวางที่ปุ่มยิงตรงนี้แล้วก็เอา สีเหลืองลงไปไว้ข้างล่างนะครับ ตอนนี้มันจะขาดยิงแบบชิปนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ใช้งานตัวนี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็น R1 นะ R1 จะเป็น speed นะครับ กด R1 ลงมาวางไว้ที่ปุ่ม speed เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของผ่านบอลส่งบอลนะ ก็จะเป็นปุ่ม X นะครับ ตัวนี้ลากไปวางไว้ที่ปุ่มส่งบอลเลยครับข้างล่าง แต่ว่าก่อนจะลากวางแล้วก็มากดที่ปุ่ม X เข้ามาก่อนนะครับ จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่างนะ ไปที่เมนู Binding Joystick นะครับตรงนี้ เลือกเป็น Analog ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ อยู่ที่เราถนัดนะครับ จากนั้นก็ดึง Radius ขึ้น อยู่ที่เราต้องการนะว่าเราต้องการแค่ไหนนะครับ ดึงขึ้นได้เลย ก็กด save เราก็จะได้ X มานะครับ แล้วก็วางไว้ปุ่มนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น A ลาก A ลงมา เราสามารถวางแบบปกติก็ได้นะ ไม่ต้องตั้งในส่วนของ macro ก็ได้ สามารถใช้ได้เหมือนกัน ต่อไปก็เป็นปุ่ม Y นะครับ Y ก็ลากลงมาที่ปุ่มแทงทะลุช่องนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Analog ขวานะครับ ก็จะเป็น R ตัวนี้ วางไว้ที่โซนกลางก็ได้นะครับ เอาไว้ในส่วนของการโยนบอล เปิดบอลฟรีคิกพวกนี้นะครับ ในส่วนของปุ่มบังคับทิศทางแล้วก็ปุ่ม action นะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะใช้พวก skill อะไรต่างๆ เราก็สามารถใช้ในส่วนของปุ่ม Y นะครับ ไปบวกกับ Analog ได้นะครับ ก็จะไปบวกกับ Analog ซ้ายแล้วกัน Radius ก็จะดึงขึ้นกด save นะครับ ก็ลากวางที่เดิมได้เลย มันก็จะง่ายขึ้นในส่วนของการใช้งานนะครับ ทีนี้จอยพวกนี้มันจะมีปุ่มด้านหลังด้วยนะครับ จะเห็นว่ามีปุ่มด้านหลังด้วย เราสามารถกดได้นะ มันมี 2 ปุ่มนะครับ จะเป็น M1 กับ M2 นะครับ ก็จะเป็นปุ่มนี้ สามารถนำมาใช้งานได้นะ แต่ว่า M1 M2 เนี่ยผมจะเอาไปใช้งานกับที่เป็นฟังก์ชันร่วมนะครับ แบบนี้ ก็คือการลัดเมนูนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของปุ่มครับทิศทางที่เป็นตัว D-pad นะครับ ที่มันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ ผมจะเอามาเป็นเมนูลัดนะครับ การกดข้ามเมนูนะครับ ก็จะวางประมาณนี้ว่าตั้งค่าแล้วมันไม่ตรงนะครับ เราสามารถตั้งค่าใหม่ได้นะ โอเคครับ พอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากด save นะ กด save ตรงนี้ มันก็จะมีชื่อขึ้นมาให้นะ เราสามารถกด confirm ได้เลยนะผม ถ้าเราไม่ตั้งค่าใหม่ กด confirm ขึ้นมาเลยเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันจะมีปุ่มที่มันอยู่โชว์ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการนะ ให้เราปิดได้เลยนะผม โดยให้เรากดไปที่ตัวไอคอนนะครับที่อยู่ตรงนี้ จากนั้นก็กดคำว่า hide นะครับที่เป็นรูปตาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเรียบร้อยนะ จากนั้นก็ลอง test ดูได้นะครับ นี่ก็จะเป็นยิงปั่นนะครับ ส่วนการตั้งค่าต่างๆนะครับ อันนี้อยู่ที่ความต้องการของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าถนัดแบบไหนก็สามารถตั้งค่าได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผม เนื่องจากว่าตัวปุ่มมันเป็นปุ่มอิสระอยู่แล้วนะครับผม เราสามารถเลือกปุ่มนี้ไปใช้แบบไหนก็ได้นะ แล้วแต่เรา อยู่ที่เราต้องการได้เลยนะผม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะในส่วนของการใช้งานจอย JK02 นะครับ เล่นเกม FC Mobile นะก็ในส่วนของการตั้งค่าก็อย่างที่บอกนะครับ ให้เราตั้งค่าตามที่เราถนัดได้เลยนะผมเราจะเอาปุ่มอยู่ในจอยนะไปใช้แบบไหน อยู่ที่ความต้องการของเราเลยนะผมเนื่องจากว่าปุ่มมันเป็นปุ่มอิสระอยู่แล้วนะผมสามารถใช้งานได้เลยนะตามที่เราต้องการนะครับเช่นจะเปลี่ยนไปเป็นปุ่มส่งนะครับปุ่มยิงนะครับก็จะอยู่ที่ความต้องการของผู้เล่นใครที่ไม่ชอบปุ่ม B ในการยิงนะครับหรือเอาไปส่งก็สามารถทำได้นะครับผมประมาณนี้โอเคสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะผมมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ